ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องสวัสดีครับพี่เฟรม ก็อยากที่จะไปสายดนตรีครับ
ก็เริ่มจากความชอบส่วนตัวเลยค่ะ เพราะว่าชอบเล่นดนตรีก็เลย
อืม
คิดว่ามันเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ เราทำสิ่งนี้ได้ดีก็เลย มุ่งมั่นที่จะไปสายดนตรีค่ะ
โอเคครับอยากถามว่าใครนะครับที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการ support ของพี่เฟรมครับ
ก็อันดับแรกก็คือพ่อกับแม่ค่ะ เพราะว่า ก็คอยให้ส่งไปเรียนตลอดค่ะ สอนให้แบบพาไปเรียนพิเศษเรียนเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ตลอดค่ะ แล้วก็มีคุณครูที่โรงเรียนค่ะ
คำถามต่อไปนะครับใครที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการ support พี่เฟรมครับ
ก็เป็นพ่อกับแม่ค่ะ พ่อกับแม่คอย support มาตั้งแต่เริ่มเรียนดนตรีครั้งแรกก็คือตอนประถมค่ะ จนมาเรื่อยๆจนได้พอถึงมัธยมก็ได้เข้าไปอยู่ในวงโยธวาทิตของโรงเรียน ก็มีคุณครูสุรชัยคอยสอน เกี่ยวกับการเล่นเครื่องดนตรีชนิดอื่นที่มันหลากหลาย เลยทำให้ยิ่งมั่นใจว่าตัวเองชอบดนตรีจริงๆค่ะ
ต่อไปนะครับอะไรนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่เฟรมนะครับเลือกเรียนคณะนี้และมหาวิทยาลัยนี้ครับ
ก็เนื่องจากที่ว่าอยู่วงโยธวาทิตโรงเรียนค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเวิร์กช็อปไปดูเวิร์กช็อปของ YTO อะค่ะ ที่เป็นดุริยางค์เยาวชนของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อ่า
ก็เห็นว่าเขาเก่งจังเลยเขาทำไมเขาเล่นกันเก่งจังเลย ก็แบบอยากเข้าไปเรียนที่นั่นค่ะ
อ๋อ
อยากเก่งแบบเขาว่า
โอเคโอเค <coughs> โอเคครับสุดท้ายนี่ครับพี่เฟรมนะครับมีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆที่อยากจะไปเรียนสายดนตรีแบบพี่เฟรมไหมครับ
ค่ะ สำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนสายดนตรีนะคะ ถ้าน้องๆรู้ตัวแล้วว่าน้องอยากมาสายนี้จริงๆ ก็อยากให้น้องขยันฝึกซ้อมค่ะ อยากให้ซ้อมเครื่องดนตรีที่ตัวเองชอบบ่อยๆ ค่ะ
โอเคครับ
เพราะว่า
อยากสิ
วงโยธวาทิต ของโรงเรียนนะคะ นอกจากที่น้องๆจะได้ฝึก เครื่องดนตรีอื่นๆแล้วน้องๆก็ โรงเรียนอ่ะเขาจะมีงานโรงเรียนให้น้องๆแบบออกไปทำกิจกรรมนอกสถานที่บ้าง หรือว่าไปโชว์จัดแสดงโชว์อะไรของโรงเรียนนะคะ มันจะทำให้น้องมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
นางสาวอภิสร ดอนเหนือ ศิษย์เก่าโรงเรียนภัทรบพิตร สำเร็จการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 เป็นคนแรกที่สอบเข้าสาขาดนตรีศึกษาและการสอน วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล ได้สำเร็จ เป็นนักเรียนที่ผู้ปกครองส่งเสริมสนับสนุนให้มีทักษะ ด้านดนตรีมาตั้งแต่ระดับประถมศึกษา แล้วก็เรียนเสริมเพิ่มเติมด้านดนตรีมาโดยตลอด พอเข้าศึกษาต่อระดับม.1 ถึงม.6 ที่โรงเรียนภัทรบพิตรก็ได้เข้าชุมนุมวงโยธวาทิต ได้ร่วมกิจกรรมกับชุมนุมวงโยธวาทิตของโรงเรียน ให้บริการ ชุมชนและสังคม โดยเฉพาะด้านดนตรีมาโดยตลอด เป็นนักเรียนที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องได้เป็นอย่างดีในด้านของการเรียน การเล่นดนตรี การมีจิตอาสาช่วยสังคม เป็นนักเรียนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ เรียนดี ดนตรีเด่นนะครับ เป็น นักเรียนตัวอย่างที่จะเป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องต่อๆไปวันเราชาวภัทรบพิตรรู้สึกภูมิใจในตัวนักเรียนนะครับ ที่มีความสามารถด้านดนตรีแล้วก็ เดินตามฝันของตนเองได้จนประสบความสำเร็จ ขอให้ น้องอภิสร ดอนเหนือประสบความสำเร็จในด้านดนตรีตลอดไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้ปกครองของนางสาวอภิสร ดอนเหนือนะคะ ซึ่งในฐานะที่เป็นแม่เขารู้สึกว่าภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอชื่นชม ในตัวเขาเองที่ เขาตั้งใจมีเป้าหมายชัดเจนมาตั้งแต่ต้น ทำให้ แม่เองเนี่ย สนับสนุนเขาได้สุดทางแล้วก็เต็มที่ค่ะ
สำหรับเฟรมนะครับก็เป็นคนแรกของ เป็นลูกศิษย์คนแรกนะครับ ของโรงเรียนภัทรบพิตรตั้งแต่ก่อตั้งมาที่สามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟัน สิ่งต่างๆ นะครับ ศึกษาตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเองจนสามารถ ไปเรียนสอบเข้า วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลได้ ตรงนี้ก็เป็นความภูมิใจของครูโรงเรียนภัทรบพิตรทั้งโรงเรียนแหละครับ ครูก็เป็นส่วนหนึ่งที่ คอย ดูแลเขา ในส่วนของที่ เราเป็นครูผู้สอนและทำกิจกรรมวงโยธวาทิต แต่สิ่งอื่นใดก็ต้อง ขอบคุณท่านผู้บริหาร นะครับ หลายๆท่านที่ เข้ามามีส่วนให้การสนับสนุนจนให้เด็กเหล่านี้ได้มีโอกาส นะครับ แล้วก็ อีกบุคคลท่านหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือผู้ปกครองนะครับ ก็คือพ่อและแม่ของน้องเฟรมนะครับ ซึ่งแม่ของน้องเฟรมนี่ก็เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนภัทรบพิตรนะครับ คุณครูอมรพงษ์ดอนเหนือ ต้องขอบคุณท่านที่ให้การสนับสนุนและก็ให้โอกาส คุณครูได้ดูแล ลูกสาวครับผม ขอบคุณมากครับ